มาแล้วนะคะพี่น้องขาผู้สาวน้อยเฮ็ดหยังแด่น้อมื้อนี้อะไปเสียบเข้าซะแหมล่ะมันได้ยืดอยู่
เช้า เมื่อเช้าตื่นขึ้นมา ไปรีบไปหดหอมเพราะเมื่อวานนี้ลาไปหดที่หดของไม่ได้หดลาไปให้ โอ้ยห้างเบิ่งบ่ได้ล่าเอ้ยเขี่ยหุ้มอีพอมึงเบิด ตาเอ้ยเจ้าอยู่เจ้าก็อยู่แท้ๆเนาะลูกอยู่ก็อยู่แท้ๆเจ้าก็บ่คือบ่ทางแท้ผัวก็บ่มีบ่อนที่หั่น
เอ
ไปจม
อ
คือเป็นคนสะอาดสะอาดของขอว่าเราเป็นอย่างนี้ถึงสีก็แต่ว่าห่วงเมีย
ตายแล้ว
คันห่วงเมียแล้วทีนี้เมียมาเห็นเห็นเมียนี่สิเฮ็ดอีกกันนะวะ
เธอยามเป็นกระจมละเท่าตุยนี่แล้วก็ยังมาจมหาอยู่ให้เฮ็ดงานอยู่
เมื่อวานนี้ เมื่อวานหรือเมื่อวานก่อนขึ้นไปหายาย เอาน้ำไปเปลี่ยน เอายายตักกินเองบ่เป็นจีอย่างแม่แล้วนี่
ถ้ายายตอบมันก็บ่ได้หิวเด้ล่ะขึ้นมาอีเฮ็ดจั่งใดล่ะทีเนี้ย
เอาก็ดีใจแล้วของแม่ว่านำก็ดีใจนะแม่สะย่านเป็นเนาะ
<laughs> สวาย
เอายาย น้ำมันกระโบกหลายแล้วก็นะขวดนะทั้งแก้วทั้งขวดนะคือบ่เฮ็ดกินแด้คือบ่ตักแด้เปิดตู้เย็นเอาแม่เขาก็แช่อยู่หัว แกก็ยิ้มเป้ยเป้ยอยู่ ซอยเดิมซอยลูกสาวล่าเนี่ยตั้งสองบ้านเนี่ยไปไหนก็ไปบ่ได้เนี่ยจนหน้าหลานว่าลูกสาวเจ้าว่าห่วงปูนห่วงปูนน่ะ ถ้าเขาไปเข้าแท้ๆนี่เจ้าว่าเจ้าที่อยู่จังไหนบ่อันเยี่ยใหญ่บ่เต็มหน้าเจ้าตีใหญ่วะ
เอิ้นไปนำไหมเนาะเอิ้นไปนำ
น้องว่างแต่ที่ว่าเมื่อวันเสาร์นะ
<laughs> นะ
มาคุย
เออ
ถ้าเต้าหลายๆหากินบ่ได้แล้วพอลูกเรียนอยู่พุ่นมันที่อุ้มขึ้นรถไปวะเนี่ย
เออเอาโลดต้องสั้นนะบ่ต้องถามคำความคิดเห็น <laughs> โอ้ใจขาดตุยซะเนาะ
แล้วมาทีนี้ อันเย่ปกเกษียณแล้วเวลาเย่มาทุก6 เดือนเจ้าก็ไปอยู่บ้าน คนละ6 เดือนเดี๋ยวคุยกับเย่ก่อน โอ้เศร้าเลยไปบ่ได้หรอกเพราะว่าขนาดไป12 คืนไปย่างบ่ได้อย่างบ่ได้ไปขึ้นรถ
อื ม
โตไป12 คืนแล้วไปบ่ได้ไปบ่ได้ดีบอกมันดีๆแม่ขอยอมตายอยู่นี่ ถ้าไปเที่ยวรับอาทิตย์รับไหนได้ถ้าจะเอาไป6 เดือนเราไปผัดกันถ้าว่าเย้ปลดเกษียณแล้วพี่ไอ้ปลดเกษียณแล้วก็เวลาเย้มาบ้านเจ้าก็ไปบ้าน อายุกับเย้เวลาเย้กลับ ค่อยจะเอาขึ้นรถอุ้มขึ้นรถขึ้นมาอีกอ้าวมึงที่อุ้มยังหมาน้อยนี่ดิเอาหมาน้อยขึ้นรถที่น้องวะ
ลูกเว้าสั่งสั้นใกล้ควรปลื้มปิติเขามีใจห่วง เออโมทนาบุญถึงลูกถึงเวลาได้บ่ได้อยู่แต่เจ้าน่ะเพราะนิสัยเจ้ามีผู้ใดบังคับได้ใหญ่
ไปบ่ได้หรอกนางบ่มีความสะอาดอยู่บ้านน่ะเพราะว่าแม่เฮ็ดได้ให้แม่เฮ็ดไปก่อน
แต่อย่างน้อยก็หนึ่งสิ่งคือหนึ่ง
เพราะว่าแม่
ลูกคิดสิเบิ่งสิดูแลภาระเขาก็ต้องเดินเข้าใจบ่
เขาบ่ได้ดูแล เขาบอกว่าเขาให้ลูกสาวล่าดูแล
อ่ะก็เหมือนกันหั้นนะ
เอามาให้ลูกเจ้าดูแลแล้วค่อยกะจิไข่ของ
<chuckles>
ลูกเจ้าเนี่ยมันเบาอ่ะ
มันก็ เออมันก็ต้องเป็น
เอามาเปลี่ยน
สั่งสั้นแนวหาบ่ร่ำบ่รวยพอได้ลูกมานั่งเฝ้าเฮาได้อะให้คิดข้อนี้ไว้จงภูมิใจเถอะได้ยินคำพูดลูกแบบนั้นนะ
ให้ไป หรือถามที่ว่าไปหรือ
อืม อ้าวก็อยากให้ไปทัวร์พุ่นน่ะเออได้เห็นเปิดหูเปิดตาบ่อยากให้นั่งเฝ้าปูนอยู่หั่นน่ะ <laughs>
เราจ๋าแม่ก็ไปแล้วก็แม่อยู่บ่ได้ดอกเพราะมันไปได้ก็มีตั้งแต่รถแม่ตำรถบ่แม่นรถตำแม่
เออก็บ่ได้ว่าแต่อย่างน้อยก็ยิ้มปลื้มปิติได้ยินคำเว้าคำห่วงของลูกสาว
ตอนนี้เข้าใจ
เออ
เขาว่าห่วงนะ มันตั้ง
รู้อันที่พูดเนี่ยรู้เพราะสั่งใดก็โอ้โฮนางฟ้าอยู่ในบ้านเนี่ยบ่มีผู้ใดบังคับได้ใหญ่อยู่ผู้เดียวเนี่ยขนาดข้อยยังคับบ่ได้นะประสาไอ้น้องมันสิมาบังคับโอ๊ยได้ติ <chuckles>
ทีนี้แม่ไปนั่งอยู่ครอบสามเมื่อวานนี้แม่กินข้าวพร้อมที่ว่าเห็นบ่ที่ว่าบอกให้แม่ให้สินให้พรลูกเต้านะบักไซนะ
อืม
เออแล้วแต่แม่ว่าให้ฟังเดี๋ยวแม่กำลังนั่งกินข้าวคำนึงเพราะว่ามันกินแล้วมันปวดแล้วก็คอยกินไปอยู่ครอบสาวนะ แล้วก็จมโอ้ยกูอีไปแบบใดเนาะขนาดกูอยู่แท้ๆตากูเห็นแท้ๆยังพอปานนี้ น้องเอ้ยไปบ่ได้ดอกลูกเอ้ยสองบ้านนี่
<chuckles> กลายเป็นว่าคำห่วงคำเว้าของลูกฟังแทนที่จะปลาบปลื้มปิติกลายเป็นความทุกข์เพราะว่าตัดใจไปบ่ได้ห่วงป้าห่วงเขาอะ <chuckles>
มันเกิดมาที่แล้วนางแม่ที่บอกมันตรงๆนี่น่ะน้อง ขอบคุณหลายๆที่ห่วงแม่ที่บอกมันดีๆนี่น่ะแม่ก็บ่ได้เครียดแต่ลูก
บ่ทิ้งทรงหยุกทรงยาก็พอแล้วลูกเอ้ยทำเท่าไหวแค่หั้นเออบ่ต้องไปเอาเป็นความทุกข์ปานนั้น <chuckles>
เพราะว่าแม่นี่อยู่นี่น่ะพาสู่มาอยู่นี่พ่อก็ตายนี่แม่ก็ตายนี่คันถ้าว่าแม่เป็นมาหลายๆแล้วตูก็เอามายาก เพราะว่าอยู่ถ้าว่าถึง80อะนะ
โอ้ยเขาตุยอยู่พุ่นเขาก็เอาปล่อยไว้พุ่นน่ะลงทะเลพุ่นน่ะเขาสิหอบมาขึ้นเขาเอา <laughs>
นี่ก็ว่าจังเนาะ
<chuckles> ห่วงอยู่แต่เขานี่แหละเนาะ
เออ
<chuckles>
เอาอยู่ได้แล้วมันที่มุมเขานะแม่นะออกจากเขาก็มาอยู่เขานะ
โอ้ ย <chuckles> เว้าให้ขำอย่าใส่อารมณ์ให้ขำ <chuckles>
แล้วก็บอกสายอันคือรถของมาส่งเมื่อวานนะสาย นี่น้องมันจะเอาแม่ไป6 เดือนเวลาเย้ยปลดเกษียณกับพี่อ้ายแล้ว กับไอ้คิดแล้วทีนี้เขาก็เวลาเย้ยมาก็จะเอามาพี่6 เดือนแล้วก็จะเอาไปพุ่น6 เดือน แล้วมันจะบอกว่าถ้าบ่ไปนี่มันจะอุ้มขึ้นรถตู้ไปเลยให้พอไอ้หนาวอุ้มขึ้นรถตู้ไปเลยให้เตรียมของอีลักเอาของขึ้นตู้ก็ ว่ามันฟังอ่ะอ้าวเขาเอาไปก็ไปแม่ก็ว่าอันแต่ว่าไอ้ ห่วงแต่ปูนอยู่หั่นติก็
<laughs>
ว่า
เขาก็ความคิดเดียวกันนะคะอืม
นั่นก็ได้ ก็ แม่ก็เลยถามขึ้นสายแม่ถามดีๆที่ตัวก็อยากให้แม่ไปมันบอกว่า เอาก็บ่อยากให้ไปแล้วเจ้าอยู่นี่เจ้าได้ไปพุ่นไปพี่แล้วคันค่อยบอกว่าบ่ต้องบ่ต้องสิแล้วเขาสิบ่เครียดจะค่อยตีน้องนะก็ว่านะเขาก็ให้
มันก็พูดถูกมันก็พูดถูกมันก็ต้องคิดในทุกรอบทุกทาง
มันเจ้านี่ไงมันว่านะมันอยู่ที่เจ้าท่านแล้วใจเจ้านี่เจ้าวางไหนท่านว่า ค่อยรู้แล้วล่ะแม่เอ้ยปากเจ้านะไปท่านเป็นผู้ใดหันเจ้าบ่ได้หักคอเจ้าบ่ได้แม่เอ้ยท่าน
มีให้บังคับได้ถ้าคิดดูเหอะแค่ค่อยยังบังคับบ่ได้นับประสาผู้ใดสิมาบังคับยายคนนี้ได้
ไปถ้าไปแบบนี้ชีวิตแม่ลุ่มๆดอนๆเนี่ยอย่างบ้านนอกบ้านนาเฮาเนี่ยไปให้ไปกงไปหากินหาอยากหาปลากระนังไปบ้านลูกภูมิใจเห็นดอกไม้เห็นของกินแม่ทำด้วยมือแม่เองไอ้อย่างแม่ก็ทำเอง ถ้าไปบ่ได้เขาจึงจังสิเอาไปเขาจะอุ้มขึ้นรถ
พูดไป เพราะว่าความสุขอยู่ที่เจ้าของเลือกบังคับในมุมของลูกอยากให้เปิดหูเปิดตาแต่วันบ่แม่นความสุขของพ่อแม่ฝืนไปผู้เฒ่าก็บ่มีความสุขอันเนี้ยพูดกันแล้วปลงทำใจ
ยาย
อืม
เอาให้ฟังเด้อ
อืม
เว้าให้ฟังคิดแม่นะ เนี่ยเดี๋ยวเนี้ยคิดนะ เพราะว่าที่เอาไปอยู่ในเมืองอะท่านอยู่บ่ได้อะ
โอ้ยถ้าได้ได้แต่โดนแล้วมาอยู่เมืองนอกยากมาก็ได้ก็ได้แต่โดนนะ20 กว่าปีแล้วกว่ามา
แล้ว สายโตกายอยากให้แม่ไป ใจค่อยบ่อยากให้ไปเพราะว่ามันหยังรู้บ่ แต่ว่าค่อยเว้าบ่ได้ พอน้องลูกตาตั้นมันก็เว้าขึ้นเลยลูกตาตั้นนี่ได้เห็นมันก็ได้กินตั้งแต่เป็นสาวจนกระทั่งป่านนี้น้อยหลายมันก็ส่งทุกเดือนถึงว่าอีเป็นทอมเจ้าก็ได้กินมาซั่นว่านะ มันก็พาหอบเมียไปอยู่นำมันเด้ล่ะบ่มันทีแรกนะ
อืม
ข้อยก็ขีนบ่ได้แต่ใจข้อยก็บ่อยากให้เจ้าไปแล้วว่าซั่นว่านะแต่ว่าข้อยเว้าบ่ได้เพราะข้อยเป็นอายมันว่าจังซี่
อืมก็ทำถูกแล้ว
เพราะเขาเป็น เพราะว่าเขาเป็นผู้หญิง
อืม
เขาบอกว่าเขาจะเอาไปอีโอมไปแบบหมาน้อยนะว่าเอาหมาน้อยขึ้นรถวะ แล้วแม่เว้าเองอะคำว่าหมาน้อยนะว่าแล้วทีนี้เขาจะบอกว่า
อย่าลืมนะ
ให้น้ำหนาวนะดูแล
ได้ยินคำนี้เขาก็ปลื้มปิติแล้วหัวใจเขาห่วงเขาคิดเผื่อไว้ในวันข้างหน้าเขาก็แค่นั้นแหละ
วันอาทิตย์วันเสาร์วันธรรมดา เพราะว่าเขาคุยกันแล้ว
อืม
แล้วก็ ยาพุ่นขนาดเท่าหลายๆก็จะเอาไปรวมกันอยู่พุ่นว่าก็เอาว่าโถจะไปเช่าโรงแรมอยู่บัดทีเนี้ยลูกกูบ่เบิดเงินจังตีโรงแรมนะวะ
<chuckles> โอ้ยจนป่านนั้นเขาก็เป็นหลักขึ้นไปเรื่อยแล้วถือว่าเก่งแล้วน้องอ่ะค่อยเป็นค่อยไป
เออเวลาที่เจ้าเก่งอยู่
อืม
ค่อยยังบังคับเจ้าบ่ได้ก็เพราะว่าไปบ้านเจ้าเรียบร้อยเบิดทุกอย่างเจ้าเฮ็ดได้เบิดทุกอย่าง แต่ว่าค่อยบ่หันแต่ว่าถ้าเจ้าแย่นี่ค่อยอุ้มเจ้าขึ้นรถแน่แม่ก็
อืม
คนละ6เดี๋ยว อีคุยกับเย่คนละ6 เดือนก็ถ้าเย่ปกติได้ละ
<chuckles> อืม
ว่านะ
โอ้10 ปีแป๊บเดียว
โอ้บ่ ก็ว่างจันได้ละแม่เก็บไปคิดไปนั่งอยู่ขอบสระตาเอ้ย เจ้าอยู่บ้านคนเดียวได้บ่
<laughs> ท่องจนหมดแรงบ่ได้ไปไหนจากเที่ย
เออลูกสาวว่าคือมาอุ้มหมาน้อยขึ้นรถตู้แล้ว
<laughs>
64 75 80แล้วนะ ค่อยหุงข้าวบ่ได้แล้วนะค่อยเห็นอย่างบ่ได้แล้วนะ แล้วเจ้าอีวางไหนเจ้าอีกินข้าวเจ้าอีนำค่อยไปบ่บักตายว่าแม่เจ้าเว้าอย่างอ่ะนะอันกินข้าวเลี้ยเว้าอยู่นะบ่ก็
<chuckles>
เอ้า กูก็เว้าเลี้ยมึงสิอุ้มกูแบบหมาน้อยขึ้นรถนั่นแล้วว่าคนละ6 เดือนกับยายวะเอาโทษเจ้าก็เว้าคนเดียวเป็นเนาะก็เอากูก็เว้าของกูไปกูก็เว้ากับผัวกูเนาะวะ
<chuckles> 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 อืม
ความสุขแปลงศาสนาก็บ่แม่นบ้าดอกนางแม่ก็เว้าของแม่ป้ายน่ะแม่ก็เป็นคนนี่น่ะ แต่ก็ความสุขของแม่ได้อยู่บ้านน่ะดูแลให้ลูกนี่แม่มีความสุขนี่เข้าใจบ่
เข้าใจ บ่ได้ว่าอืม
เออแม่มีความสุขนี่มันผู้ใดบ่ท้อแม่แล้วแม่ก็บ่ได้วัดกับผู้ใดแล้วแม่ก็บ่ได้เอาดีเอาเด่นนะแม่เพราะแม่ชอบทำอย่างนี้คนกินเพราะมีครอบครัวมีอะไรพร้อมเนี่ย
อืม สุขภาพแข็งแรงบ่อยากให้ฝืนหลายแค่หั้นบ่เมื่อยบ่แฮงบ่ป่วยนี่ก็ดีแล้ว
บ่ได้ปืน เช้ามา
อืม
ละ
อือฮึ
3 โมงมากับบ้านแต่ไปอยู่บ้านบัดเมื่อแรงคันพอใจไปก็ไป
อืม เพราะว่าคนเคยเฮ็ด
บ่ใจไป
คนเคยเฮ็ดคนเคยเดินอีมาให้มานอนง่อมๆง่อมแง้มบ่เป็นดอกแล้วก็อีเดี้ยงอีเด้ออีเดี้ยงอีเปี้ยไปอันซี้น่ะดีแล้วแต่ก็อย่าให้ฝืนหลายแค่นั้นเอง
เออ ถ้าว่า คันว่าบ่ได้เฮ็ดหยังนี่แม่ก็ถือฟอยล์ไปละหน้าบ้านตูข้างบ้านตูออกกำลังกาย
อืม เนี่ยออกกำลังกายไปนำนี่แหละสุขภาพแข็งแรง
ละ
อืม
ขนมขนม ไปตามเรื่องของแม่ไป เพราะว่ายายอยู่ซื่อๆเป็นบ่ซั่นแม่อีหมิว เอายายยายเฮ็ดหยังก็มิวบ่จ้างยายเด้ <laughs> บ่เป็นซั่นแม่นเอาก็มิวบ่จ้างยายเด้คันแม่บักอ้ำก็ยายไปไตในให้ขี้คร้านพาไปหาหมอ
<chuckles> คือกวาดถนนกวาดถนนนี้ถึงแค่ปลายบ้านน้าหมีแม่นบ่บ่ได้กวาดจนถึงศาลาล่างแม่นบ่
เขาก็ว่าซั่น ว่า บ่บ่บ่บ้าปานนั้นมันก็ตายเท่าแล้วหมาเฮเท่าแล้วเฮ้ย
<chuckles>
กวาดตั้งแต่หน้าบ้านยาย เพราะว่าหิมหัวเขาอยู่หั่นไปตามเช้า ไปออกกำลังกายไป
เฮ็ดไปเลย
แล้วก็ไป บ้านอีหมีพักไปอีหน้าบ้านบักนงก็โกดไป
อืม
แล้ว เมื่อวานนี้ไปสุ่มขยะตรงที่ว่าตัวไปกองไว้ที่ทางขึ้นนั่น แต่ลื่นเบิดละข้างเครื่องเรียบร้อย รอบเช้าเขาอีไปออกกำลังกายไงเข้าใจบ่
นั่นล่ะเฮ็ดไปบ่ว่า
เขาก็ว่ายายเกียนบ้านทำท่าเล่นยกยกยกไปนะเอาแล้วอันใหญ่อันทวดเท่ามึงอะ บอกลูกอีปุ๋ยแม่อีปุ๋ยเอาแล้วยายเท่ามึงเริ่มบ้าแล้วหัววิ่งแล้วไปแล้วโอ้โห เอาแม่ก็แข็งแรงกว่าละนางถ้าบ่ไข้อะไข้วันนึง
ก็ให้เห็นหน้าเนียนปีนี้กลับไปแกเฮ็ดงานแต่แกดูแข็งแรงก็แกนั่งตุ้ยๆอยู่เด้ เออดูแกเพรียวขึ้นแข็งแรงขึ้นเด้
มันบ่แข็งแรงขึ้นเด้เดี๋ยวนี้หอบจังนี้อ้วนจังนี้
เออแต่ก็ธรรมดาตามอายุก็ต้องดูแลกันไปหั้นนะ
หอบ ถ้ามาหาแม่แต่ละเทียนี่บนนี้เต้นตับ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 เลย
ว่าอยู่เรื่องอาหารการกินเนี่ยอายุหลายแล้วอืม
มันออกกำลังกายไง ทำกินเลี้ยงหลานทำกินเลี้ยงหลานอยู่ได้ก็มีแต่กินกับกินไง
<laughs> ผู้เฒ่าโอ้ยแทนที่เฒ่าไปแล้วที่ปล่อยวางสุดท้ายมานั่งเลี้ยงหลานผู้เฒ่าเนาะก็ต้องซอยกันแหละชีวิตบ้านเฮาก็ดีแล้วเออมีตามียายซอยเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานนะ
เออ
นี่แหละชีวิตยายเอ้
คนนั้น คนนี้แก
ย มึงเจ้าดีเลี้ยงมาแต่ครอบครัวเนี่ยตะกี้คนน่ะลูกหลานเลี้ยงนะนับรวม
กระซอยกับพวก
<laughs> อันนี้เขาก็ดีตะดิ่งดีแล้วบ่ทันได้มาเลี้ยงเหลนก็ต้องมาเจอไอ้ของน้องทูนี่แหละว่าเหลนนะ <laughs>
มีกล้วยมีอย่างถ้าไปให้ไปอย่างมาก็แบ่งให้ลูกแบ่งหลานไป
พูดถึงลูกถึงเต้าพี่น้องเอ้ยผู้เฒ่าเห็นสุขภาพแข็งแรงซิก็ดีแล้วบ่ต้องไปกังวลอะไรมากมาย
แม่นางเห็นฉัน
อืม
ว่าไข้2-3 มื้อเห็นบ่ล่ะแม่สิเป็นก้อนเขาทุกปีนะกันถ้าว่าหนาว
อืม
3 วันเห็นบ่
นั่นแหละหน้านี้จะอยู่ในอากาศหนาวๆอากาศหนาวๆ
ตาย ไปซื้อยาไปด้วยจ้า บอกเลย
น้ำขิงน้ำข่าน้ำตะไคร้ก็ต้มไปน้ำกะเพรากะเพราใส่ไป น้ำผึ้งก็หามาไว้
ใบเตย
อืม
อันละก็ไอ้ตะไคร้
เนี่ย
แม่ต้มกินเป็นประจำเลย อันเมื่อหันนะอีนางงงมา
อืม
ไม่ตู้ อันน้ำมันอย่างเจ้าอยู่ในหม้อกายังเหลี่ยงเหลี่ยงเนี่ยก็ อ้าวกระดมบ้างแม่มันกระดมบ้างแม่แม่บะโกวะ มาดมเอ้ามันคือมีกินใบเตยมีคือกินขิงกินค่ะ
ต้มน้ำดื่มผู้เฒ่า
ตะไคร้ เอาน้ำมันหนาวก็กินหนึ่งที่ทุกปีน่ะกันว่าบ่หนาวก็ บ่ค่อยกินมันฮ้อนวะ อันนี้เริ่ม
อืมกินเอง
แพ้ก่อนว่าขิงอีบดีเพราะว่าก็กินตะเลิดตะลือมาเปิดแล้วก็ต้มแค่2 วัน วันนี้ใส่วันนี้พรุ่งนี้เช้าวันหน้าพุ่นก็เทออกไปเอามาใส่ใหม่ใบเตยเขาก็มีไอ้อย่างเขาก็มีแม่ทำไว้เรียบร้อยเบิดเด้อ
อืมดีแล้ว